สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการ It's My Life วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ออกไปดูอะไรกัน เดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
ครับไป
บาย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงณ จุดหมายปลายทางของเราแล้ว นั่นก็คือวันนี้เรามาที่ คลองแห่งหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ ในบรรยากาศที่ สบายๆวันนี้นะครับ มารับโอโซนมารับ กลิ่นของธรรมชาตินะครับ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันก็ดู ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนะครับ เราก็เลยหลีกหนีออกจากตรงนั้นมานะครับ มาสู่บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลอง พระอุดมนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้านของเรามากนักนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีเราก็จะมาถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มากับเด็กดื้อคนนี้ครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องนิวตันครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็เตรียมของมาแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เราลงเหยื่อไปแล้วยังครับ
ลงไปแล้วนะครับ
ครับ เรามีเบ็ด4 คันครับวันนี้
ครับ1 2 3 4 4 อันพอดีเลยครับคุณผู้ชม
2 ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราตกปลาให้เพื่อนดูกันนะครับ
ครับ
ว่าวันนี้จะได้กี่ตัว เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ติดตามเลย เดินไปใกล้หน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะเช็คเหยื่อนะครับ
วิธีเช็ค เช็คยังไงครับ
เช็คอย่างนี้ครับ เอากระดูกออกครับ แล้วก็เอามาตรงกลาง แล้วก็กลับมาที่นี่
ติดหน้านิดนึง ไปเลย ระวังติด หญ้านะ
เห็นปลาเห็นปลาปลา
อ้าวได้ปลาแล้วเหรอ
โอ้ได้ปลาด้วย
เฮ้ย ทำไมอันกิ้งเลยอ่ะ
ตอนนี้เราได้ปลาแล้วนะครับ
โอเคครับ
เอ้นัด 1 แต้มแล้วได้1
โอ้โห
ตัวแล้ว
มันก็ไม่ได้ที่จริงมันได้ ได้ ติดไม้ติดไม้ไม่ได้ติดไม้ไม่ได้ ติดไม้ไม่ได้
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้จริงๆนี่เล็ก
ปลานิล <laughs> ได้แล้วครับ
เอาก็ สรุปนะครับวันนี้เราก็จบ คลิปกันเพียงเท่านี้นะครับได้ปลามีแต่ปลาเล็กๆประมาณ10 กว่าตัวตั้งแต่เช้านะครับเจอกันบ๊ายบาย